迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を
เจมส์ รถเป็นไรอ่ะ
รถน้ำมันหมดอะสตาร์ทไม่ติดเลย
ทำไมไม่ลงเนินล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาลงเนินกันทั้งนั้นแหละ เพราะลงเนินแล้วรถเสียก็ยังไปต่อได้
ライダー仮面ライダー仮面ライダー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 。
จากที่เราเห็นเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างครับ ใช่แล้วครับ เราเห็นคนหล่อ <laughs> อ๋อไม่ใช่ครับหยอกเล่น เอาใหม่ฮะ ถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่ารถเนี่ยไม่ได้สตาร์ทอยู่เลยนะฮะ ไม่มีการทำงานของเครื่องยนต์เลยด้วยซ้ำไป แล้วมันเคลื่อนที่ได้ไงเหรอครับ ใช่แล้วครับ คนหล่อนั่งอยู่
ไอ้เจมส์มึงพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วเหรอ
กูไม่ได้พูดไอ้โอ๊คพาก
โอ้
ว่าไง
มึงพากให้กูแบบอื่นไม่ได้แล้วเหรอ
ตอนแรกกูคิดว่าคนดูจะชอบอ่ะงั้นเดี๋ยวกูพากแบบอื่นให้แล้วกัน ครับผมหลังจากที่เรานอกเรื่องกันมานานนะครับ เราจะขออธิบายเป็นสาระเลยนะครับผม เนี่ยที่เราจะเห็นว่ารถเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ลงเนินได้ โดยที่รถไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ เราต้องอ้างก่อนนะครับว่าบนโลกเนี่ยมีพลังงาน อยู่นะครับในหลายรูปแบบมาก และพลังงานแต่ละรูปแบบเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นก็ได้ครับผม พลังงานทั้งหมดก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบใหม่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับพลังงานหลังเปลี่ยนรูปแบบ แปลว่าพลังงานก่อนหรือพลังงานหลังเนี่ยก็มีค่าเท่ากันใช่ไหมครับ เราไม่สามารถสร้างหรือทำลายพลังงานได้ หลักการนี้เรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานครับผม จะขออธิบายคร่าวๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าวัตถุหนึ่งเนี่ยอยู่จุดสูงๆใช่ไหมฮะ ตกลงมา วัตถุจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ แต่พลังงานศักย์โน้มถ่วงเนี่ยจะยิ่งลดลงเรื่อยๆ กลายเป็นพลังงานจลน์แทนครับ เมื่อเอาผลรวมของค่าพลังงาน2ค่านี้มารวมกัน จะกลายเป็นพลังงานกลครับผม ซึ่งจะได้กฎใหม่ที่เรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานกลครับ ถ้าปล่อยวัตถุจากจุดหยุดนิ่งที่สูงๆเนี่ยครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นรถของพี่เจมส์นะครับ ที่ไหลลงมาข้างล่าง จะเห็นว่ารถเนี่ย หยุดจากจุดหยุดนิ่งใช่ไหมครับ ค่อยๆไหลลงมาข้างล่าง ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งพลังงานส่วนนี้นะครับ ที่เปลี่ยนจากพลังงานศักย์โน้มถ่วงไปเป็นพลังงานจลน์ครับผม ในสถานการณ์จริงนะครับ ส่วนมากนะครับผลรวมของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์นะครับ มีค่าไม่คงตัวนะฮะ เพราะอาจจะมีแรงเสียดทานไปในการต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ อย่างเช่น แรงเสียดทาน แรงต้านของอากาศประมาณนี้ครับผม แต่เมื่อเราลองนำค่าพลังงานเหล่านั้นนะครับ มารวมกับพลังงานทั้งหมดที่เหลือนะครับ ก็จะได้พลังงานรวมของระบบนะครับ ที่มีค่าคงตัวนะครับ ซึ่งเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานพอดีเลยครับผม ที่กล่าวว่าพลังงานรวมของระบบนะครับ จะไม่สูญหายแต่เปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งเท่านั้นเองครับผม ก็ครับผมประมาณนี้ฮะ